สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ หรือการตรวจสอบ อันนี้มันเป็นสวิตช์ ล็อกฝาถังของ LG นะครับเครื่องซักผ้า LG Inverter นะครับนี่ครับ ผมจะพาท่านผู้ชม มาเช็ค อันดีและอันเสียนะครับสาเหตุที่มัน ฝาถังไม่ล็อกแล้วขึ้น DL นะครับ DL อาการขึ้น DL ครับของเครื่องซักผ้า LG Inverter นะครับนี่ครับ เป็นตัวนี้แหละครับสวิตช์ฝาถังนะครับ สวิตช์ล็อกฝาถังนะครับนี่ครับสาเหตุ บางครั้งบางทีก็จะเป็นพวก เกิดจากความชื้นนะครับเป็นสนิม นี่ครับ สนิมขี้เกลือนะครับ อันนี้ ถ้าเราทำความสะอาดตรงนี้เสร็จแล้ว ใช้งานได้ ก็คือว่าผ่านนะครับแต่ มันมีอีกประเด็นหนึ่งครับคือว่า เราทำความสะอาดตรง แจ็คตรงนี้ครับซ็อกเก็ตตรงนี้สะอาดแล้วแต่ยังใช้งานไม่ได้นะครับก็เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น อันใหม่ไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะมี วงจร หรือว่า ตัวไอ้กลไกข้างในของเขาอยู่นะครับผมได้ทำการแกะไปแล้วครับอันนี้ก็จะมี อันนี้คืออันใหม่นะครับที่ผมซื้อมาจากศูนย์นะครับ นี่ครับใหม่ก็จะ ดูซ็อกเก็ตก็จะมีความ นี่ครับใหม่สะอาดนะครับ แจ็คตัวนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คืออันดีแล้วครับอันนี้อันเสียนะครับนี่นะครับผมได้เขียน ทำเครื่องหมายไปอยู่นะครับเสียนะครับ นี่ครับ ดูได้เลยครับข้างในเนี่ยครับ จะเป็นขี้เกลือนะครับ เนื่องจากความชื้นนะครับ อันนี้ ผมทำการ ทำความสะอาดไปแล้วนะครับแต่ยังใช้ไม่ได้นะครับ มันเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมแกะดูเลยครับข้างในคือมันมี การทำงานแผงวงจรเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมทำการแกะก่อนนะครับ นี่ครับผมก็ได้ทำการแกะมาแล้วครับก็จะมีล็อกเดือยล็อกเล็กๆอย่างเงี้ยครับ สองฝั่งนะครับ นี่ครับ เปิดออกมาดูข้างในมันก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ที่เขาออกแบบมานี่ครับก็ จากซ็อกเก็ตมาก็จะมี สายไฟอยู่4เส้นนะครับ สายไฟก็จะรวมด้วย ตัวนี้ เป็นโซลินอยด์นะครับตัวนี้ครับ เวลาเขาปล่อยไฟมาก็จะเป็น ขดลวดข้างในนะครับนี่ครับก็คือ ปล่อยไฟมานี่ครับหลักการก็คือ ขดลวดตรงนี้จะเกิดสนามแม่เหล็กนะครับแล้วก็ดึง แท่งเหล็กนี้เข้าไปครับนี่ครับเพื่อทำให้ กระดก ไอ้ลิ้นตัวนี้ครับนี่ครับ ให้มันโผล่ออกมาเพื่อล็อก ฝาถังนะครับตัวนี้ครับ และจากนั้นก็จะมีสวิตช์ นะครับ แจ้งเตือนเหมือนว่า ไอ้ตัวนี้นะครับเดือยตัวนี้มันโผล่ออกมาแล้วนะครับมันจะมีการกดนี่ครับ นี่ครับ กดขึ้นกดลงนะครับ จะมีสวิตช์เล็กๆข้างในนะครับ นี่ครับ ผมได้ทำการ แกะให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับข้างในก็จะมีประมาณนี้ครับนี่ครับ แต่มันยังใช้งานไม่ได้นะครับนี่ผมจะพามาวัดกันเลยครับจะๆเลยนะครับ เราก็จะมีมิเตอร์เอามิเตอร์เข็มก็ได้ครับ ตั้ง R X 1ครับ นะครับ แล้วก็ 6 0 เพื่อดูว่าตรวจสอบว่ามิเตอร์ทำงานปกติหรือเปล่านี่ครับได้ครับ เอาง่ายๆเลยครับ อันที่เสียนะครับ เรามาเช็คตัวนี้ก่อนเลยนะครับตัว ขดลวดข้างในเนี่ยครับ ก็จะมีสายไฟ2เส้นนะครับสีแดงนะครับสีแดง2เส้น นี่ครับสีแดง2เส้นอยู่ข้างล่างนะครับที่มันแย่เข้าไปข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับสีแดง2เส้นนะครับ ก็คือขดลวดตรงนี้นะครับเช็คดูว่าขาดหรือเปล่านะครับสีแดง ตรงออกมันคืออยู่ไหนครับ อยู่อีกฝั่งนี้นะครับนี่ครับ ตามสายไฟมาเลยครับนี่ครับ เช็คคู่นี้ครับนี่ครับคู่นี้ครับคู่นี้ครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับคือ ขดลวดนะครับเรามาเช็คขดลวดก่อนนะครับ จากสีแดงทั้งคู่นะครับสีแดง นี่ครับเรามาเช็คกันเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเห็นเข็มไหม เห็นมิเตอร์ไหมครับนี่ครับ ขึ้น อยู่นะครับขดลวดครับ แสดงว่าโซลินอยด์ขดลวดตัวนี้ไม่ขาดนะครับนี่ครับขึ้นอยู่นะครับ มีความต้านทานอยู่นะครับ นี่ครับ ขึ้นอยู่นะครับ แล้วทีนี้ มีสายไฟสีน้ำเงินครับคู่นี้ครับคู่นี้คือ ตัวสวิตช์เพื่อแจ้งว่า เดือยตัวนี้โผล่ออกมาแล้วนะครับนี่ครับ เรามาเช็คก่อนเลยครับ เช็คออกจากสวิตช์เลยครับ ผมได้ทำการกดสวิตช์นะครับ ว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ นี่ครับไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าสวิตช์ตัวนี้เสียนะครับ แล้วก็เรามาเช็คตรงแจ็คครับ นี่ครับแจ็ค น้ำเงินคู่นี้นะครับ ก็อยู่ฝั่งนี้ นี่ครับก็จะมีสองขั้วนี้ครับ นี่ครับ นี่ผมยังไม่ได้กดนะครับแล้วทีนี้กดครับ กดก็คือดึง นี่ครับกดสุดแล้วนะ มาเช็คกันดูครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นแบบ นี่ครับขึ้นติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เกิดจากสวิตช์ตัวนี้ครับ ไม่ใช่ สวิตช์ตัวนี้นะครับนี่ครับเสียนะครับ เรามาเช็คตัวดีกันนะครับ การเช็คง่ายๆเลยครับ เอาแบบนี้เลยถ้าตัวสมมติเรายังไม่ได้แกะนะครับ เรารู้แล้วว่าข้างในมันมีอะไรบ้างข้างในก็จะมี นี่ครับข้างในนี้ก็จะมีขดลวดนะครับนี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ ขดลวดนี่อยู่ตรงนี้แล้วก็สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับเราก็ไม่ต้องแกะครับเพราะตัวใหม่นะครับ ก็เอาตามแจ็คเลยครับเช็คตามแจ็คเลยครับแจ็คเลยครับ ดินผ่านกันละ นี่ครับ สีแดงคู่นี้ครับ อยู่มุมสุดนะครับ ข้างนอกสุดนะครับเช็คคู่นอกสุดก่อนนะครับ นี่ครับขดลวดที่ยังใช้ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้อันใหม่นะครับจากศูนย์นะครับ นี่ อันนี้มีค่าความต้านทานแต่ว่า นี่ครับเหมือนจะขาด หายครับ เนื่องจาก แจ็คเป็นสนิมหรือว่า ข้างในมันจะมีคราบสนิมอยู่นี่ครับ นะครับ อาจจะช็อตก็ได้นะครับ ทีนี้ เรามาเช็คขดลวดผ่านนะครับ นี่ครับ ของใหม่นะครับ เรามาเช็ค สวิตช์ตัวนี้กันนะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับ เวลามัน สั่งงานให้เดือยตัวนี้โผล่ออกมา นี่ครับสวิตช์มันจะแตะกันนะครับเราก็กดเลยครับ ดึง แบบนี้นะครับ นี่ครับ ผมได้ดึงออกมาแล้วนะ เช็คกันเลยครับ คู่น้ำเงินตัวนี้ครับอยู่ข้างในนะครับ คือแจ็คตรงนี้นะครับแจ็คในนี่ครับ แจ็คในก็คือตัวนี้นะครับ แต่ครับไม่ค่อยถนัดครับ อ๋อมัน ผมทำมือเดียวเนาะนี่ครับเอาไหมนะครับ โผล่แล้วนะครับ เช็ค นี่ครับขึ้นครับ ปล่อยดับนี่ครับ ดึง ให้มันโผล่ นี่ครับขึ้นนะครับ นี่ครับง่ายๆเลยครับวิธีการเช็คก็คือ ขั้ว สองอันนี้ครับสองอันนอกนี่ครับสองอันนอกนี่ก็คือ เป็นขดลวดนะครับ ขดลวดแล้วก็สองอันใน เวลาเราดึง ต้องขึ้นเวลาเราปล่อยอย่างนี้ต้องดับนะครับนี่ครับ ง่ายๆครับก็ ผมก็จะมีคลิปเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ครับ เวลาการเช็ค ดีหรือเสียของ สวิตช์ ล็อกฝาถัง LG นะครับนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ นี่ครับ จุดเสียก็ซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนก็ ถ้า สายไฟไม่ขาด แจ็คไม่เป็นขี้เกลือสนิมก็ ผ่านนะครับ ได้นะครับ นี่ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ